สภาวะของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ การใช้บทสวดหรือการใช้เรื่องราวหรือการให้คำปรึกษาในแต่ละเคส อาจารย์ก็จะให้แตกต่างกันไปนะคะ ลูกศิษย์คนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจหลายชนิดเช่นกันนะคะ เวลามาปรับเส้นลายมือก็จะพาภรรยามาด้วย และทำเป็นลายมือคู่นะคะ เพื่อจะได้ส่งเสริมกันให้ทำมาค้าขาย ทำมาหากิน ช่วยกันส่งเสริมกัน ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งกำลังจะประสบผลสำเร็จ หรือกำลังจะได้ออเดอร์ได้ลูกค้าดีๆ แล้วดวงอีกคนหนึ่งกลับมาตัดรอนมาดึงลง ไม่สามารถที่จะรับงานใหญ่ได้หรือเกิดอุปสรรคมากมายตามมา นี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่คนทำธุรกิจควรจะทราบและควรที่จะคิดพินิจพิเคราะห์ก่อน ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ ในเรื่องศาสตร์ทุกศาสตร์ที่จะเข้ามาช่วยคุณ ว่าช่วยคุณได้จริงไหม ช่วยได้มากได้น้อยอย่างไร ทุกศาสตร์จะมีเหตุผลและมีเรื่องราวหรือสิ่งต่างๆ เข้ามาประกอบด้วย คิดพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ ว่ากิจการของตัวเอง งานของตัวเอง บริวารหรือคู่ครองที่เราทำอยู่นี้ จะส่งเสริมเราหรือไม่ หรือถ้าอยากจะให้ส่งเสริมกันก็ปรึกษาหารือกันและทำเป็นมือลายมือคู่เหมือนกัน เพื่อจะได้ช่วยเหลือกันและเกื้อกูลกันไปนะคะ ไม่ได้ทำไปแล้วเหนื่อยหรือทำไปแล้วต้องผ่านอุปสรรค มีอะไรเข้ามาเป็นบททดสอบเรื่อยๆ แบบนั้นคงจะเหนื่อยแน่นอน ถ้าทำแล้วเราควรที่จะได้สิ่งที่ดีมากขึ้นนะคะ ได้รับโอกาสมากขึ้นและงานที่ได้ก็สบายมากขึ้น มีความ fulfill หรือมีผลกำไรมากขึ้น การลงทุนกับตัวเราไม่ได้หายไปไหนค่ะ ต้นทุนก็ยังอยู่ที่เรา อยู่ที่ว่าเราจะรักษาสภาวะเชื่อมร้อย และปรับสมดุลพลังงานนั้นให้ดีขึ้นอย่างไร สนใจศาสตร์ลายมือพลิกชีวิตนะคะ ศาสตร์ลายมือจักรพรรดิ โดยใช้ตัวเลขพลิกชีวิตเข้าไปควบคู่ประกอบได้ ก็ทักแอดมินมาเพื่อขอคิวแล้วก็ขอเวลาเข้าพบนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ ยิ่งแชร์ยิ่งได้ ยิ่งเติบโตเจริญรุ่งเรืองค่ะ